คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปแอวเทวสถานเปิดใหม่ครับ เปิดข้างบ้านนะครับเพื่อนๆชื่อว่าเทวสถาน พระศิวะพรหมนารายณ์นะครับ อยู่สัมปะตองครับเพื่อนๆเราไปชมครับกำลังเปิดได้ประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับ เปิดมกราปีนะครับผม เอาไปเลยครับ เทวสถานก็ตั้งอยู่อำเภอสันป่าตองนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆขี่รถลูกเวียงมานะ ถึงแยกแม่วางอ่ะเพื่อนเลี้ยวขวามามั้งอ๋อ แล้วก็ขี่แม่มน้อยจะถึงละอยู่ซ้ายมือเนอะแล้วก็ก่อยมานะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เทวสถานพระศิวะ ทุกพระองค์
นะครับวันนี้เวลาทำการนะครับผม อังคารถึงอาทิตย์นะครับ9 โมงเกิงเด้อ เปิดนะแล้วก็ปิด5 โมงครับ อยู่ทำการทุกวันจันทร์นะครับผม ครับเพื่อนๆนี่อาจารย์เทพวรมันนะครับคืออาจารย์ที่สร้างเทวสถานแห่งนี้นะครับ
ทุกท่านสู่เทวสถาน พระศิวะ พรหม นารายณ์ครับ เมื่อท่านเข้ามาแล้ว จุดบูชาของถวายองค์เทพจะอยู่ด้านซ้ายมือของท่าน ท่านสามารถบูชาและนำไปถวายขอพรองค์เทวาได้ทุกพระองค์ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เทวสถานพระศิวะพรหม
สู่เทวสถาน พระศิวะ พรหม
และในโซนกลางเชิญเดินทักษิณาวัตรขอพร
ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่เทวสถานพระศิวะ
รอบเจดีย์ของพระสุเมรุเพื่อความเป็นมงคลของผู้โชคดี
พรหมนารายณ์ครับ เมื่อท่านเข้ามา
ความอุดมสมบูรณ์
ครับเพื่อนเดี๋ยวไปส่งน้ำพระศิวลึงกันครับ
ความรักและปราศจากเคราะห์ทั้งปวงเชิญขอพรพระพิฆเนศปางรับจุติมหาเศรษฐีในวิหารใหญ่เพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยเปิดดวงมหาเชิญขอพรพระพิฆเนศ11
นี่ครับผม ศิวลึงครับ
ปางในโซน
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เทวสถาน
ศิวลึงก็คือเป็นเครื่องหมายแทนองค์พระศิวะนะครับผม แสดงถึงการกำเนิดความอุดมสมบูรณ์ยังไม่มีสิ้นสุดครับ
เทวสถานพระศิวะพรหมนารายณ์ดินแดนแห่งทวยเทพสวรรค์บนดินเชิญสักกา ระขอพร พระศิวะปางเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเพื่อความสงบสุขของชีวิต และจุดซ้ายมือโซนด้านหน้าประตู เชิญขอพร พระแม่สุรสวดี พระแม่ลักษมี พระพิฆเนศพร้อมกันทั้งสามพระองค์ ถือเป็นพลังตรีเอกานุภาพเศษมหาเศรษฐี ในวิหารใหญ่ เพราะความมั่งคั่งร่ำรวย เปิดดวงมหาเศรษฐีวิหารพระศิวะนาคราชเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข
เพื่อนเดี๋ยวไปดูร้านจำหน่ายของที่ระลึกครับ
ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต องค์เทพทุกพระองค์อวยพรแก่ทุกท่านค่ะ
ว่าอันนี้เป็นเจดีย์เขาพระสุเมรุนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการเดินอธิษฐานนะครับ ให้เดินเวียนขวา3รอบ พร้อมภาวนาคำว่าโอมไปเรื่อยๆจนอธิษฐานพรเสร็จนะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เทวสถานพระศิวะพรหมนารายณ์ดินแดนแห่งทวยเทพสวรรค์บนดิน
อันนี้เป็นพระแม่กาลีนะครับเพื่อนๆ
เชิญสักการะขอพร
พระองค์เป็นอีกหนึ่งภาคของ
พระศิวะปางเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเพื่อความสงบสุขของชีวิต
พระแม่อุมาเทวีนะครับผม พระแม่กาลีครับ
และจุดซ้ายมือโซนด้านหน้าประตู
เอาท่านแม่เป็นพระแม่ปารวตีครับผม
เชิญขอพร พระแม่สุรัสวดีพระแม่ลักษมีพระพิฆเนศพร้อมกันทั้งสามพระองค์
พระองค์คือ พระภาคหนึ่งของพระแม่ทุรคา และพระแม่กาลีนะครับ
เป็นพลังตรีเอกานุภาพแห่งความสำเร็จทั้งปวง
เป็นชายาแห่งพระศิวะเทพครับผม
และในโซนกลางเชิญเดินทักษิณาวัตรขอพร
ส่วนนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ
รอบเจดีย์เขาพระสุเมรุเสร็จในโซนอุทยานพระพิฆเนศขอพรเพื่อการศึกษาธุรกิจการงานความรักครอบครัวและสุขภาพที่ดีเชิญส่งน้ำพระคุณอันศักดิ์สิทธิ์ในวิหารพระศิวะนาฏราชเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข
ท้าวเวสสุวรรณนี่จะเป็นเทพที่รักษาประจำทิศเหนือนะครับเพื่อนๆน้องท้าวจตุโลกบาลนะครับมี 4องค์ด้วยกันนะครับ ที่เหนือคือเวสสุวรรณนะครับผม องค์ต่อมาประจำทิศตะวันตกครับ ท้าววิรูปักษ์ครับผม
ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต
อันนี้ก็คือท้าววิรูปักษ์นะครับ
องค์เทพทุกพระองค์
อันนี้ประจำทิศใต้ครับผม ท้าววิรุฬหกครับ ส่วนทิศตะวันออกนะครับเพื่อนจะเป็นท้าวทัตตรัฐะนะครับ ท้าวจตุโลกบาลมี4พระองค์นี้นะครับผมที่ดูแลรักษาโลกเขานะครับ อันนี้เป็นท้าววิษณุครับผม หนึ่งในเทพเจ้าสูงสุดของจักรวาลนะครับครับผมเดี๋ยวไปขอพรพระพิฆเนศครับ มีหลายปางเลยนะครับเพื่อนๆสามารถขอพรได้เลยครับ โอมศรีปัญญมุขณปตินะมะหา
เนตรปางดับดูเตมหาเศรษฐี ในวิหารมหา
เดี๋ยวไปไหว้ขอพรพระตรีมูรติองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกันครับ
เชิญขอพรพระพิฆเนศ 11 ปาง ในโซนอุทยานพระพิฆเนศขอพร
วาทะ
ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต องค์เทพทุกพระองค์อวยพรแก่ทุกท่านค่ะ
โอ้ ใหญ่แตะใหญ่ว่า
เชิญสักการะขอพร
เดี๋ยวมาจุดเทียนขอพรกันครับ
ปางเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเพื่อความสงบสุขของชีวิต
สีชมพู
โซนด้านหน้าประตูเชิญขอพรพระแม่เดินทักษิณาวัตรขอพรรอบเจดีย์เขาที่มีอดีต มหาเทพ ปางตรีมูรติองค์ใหญ่ที่สุดในโลก เข้าพรเพื่อการศึกษา ธุรกิจ การงานวลึง อันศักดิ์
นะครับเพื่อนๆด้านล่างของพระตรีมูรติองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนี้นะครับ
ในวิหาร
จะมี รูปปั้นให้สักการะอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
องค์เทพทุกพระองค์อวยพรแก่
อันนี้กำลังปั้นพระอย่างครับ
นี่เป็นพระนารายณ์ครับ
อ๋อ พระนารายณ์
9 บาทค่ะ
บูชาชุดเท่าไหร่ก็แบบ39
9ค่ะ
ครับผม สีชมพูครับผม <laughs> ขอบคุณครับ เอาครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปจิมกาแฟกันครับหันมีร้านตั้งหน้าประตูนะ เดี๋ยวไปจิมว่าอยู่ลำบ่
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เทวสถานพระศิวะพรหมนารายณ์
เอาลาเต้หวานน้อยครับ
ครับ
กี่บาทครับผม อืม ลามลาม
ชาธรรมพระ
จะอยู่ด้านซ้ายมือของ
โลกเพื่อความสงบสุขของชีวิตและ
ท่านสามารถบูชา และอัญเชิญ
เอาครับเพื่อน
สุรานีโซนด้านหน้าประตู
ร้านกาแฟในเทวสถานนี้
เชิญขอพร
รสชาติโอเคเลยนะครับ
พระแม่สุรัสวดีพระแม่ลักษมี
ลามเลยครับ เชิญแวะมาจิมได้นะครับผม
พร้อมกันทั้งสามพระองค์ถือเป็นพลังแห่งเดชานุภาพแห่งความสำเร็จทั้งปวง
เอาละกันนี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณภายในเทวสถานนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆท่านใดมีเวลาว่างก็เชิญมาขอพรได้นะครับผม อยู่ที่สันป่าตองนะครับเพื่อนคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม